สวัสดีครับผมสกายนะครับ <laughs> คลิปก่อนหน้านี้ผมก็ได้วาดกันดั้ม RX 78 ไปแล้วนะครับ <laughs> คราวนี้นี่มันขาดตัวนี้ไปไม่ได้เลยนะ เพราะว่ามันถือว่าเป็นคู่ขวัญเป็นตัว มาสคอตเลยทีเดียวนะครับของเรื่องนี้อีกตัวหนึ่งเลยก็ว่าได้ นั่นก็คือ MS-06 Zaku II นั่นเองนะครับ <laughs> มันเป็นหุ่นลูกกระจอกที่ค่อนข้างจะโดดเด่นมากเลยนะครับ ใครเห็นก็ต้องหลงรักนะ เพราะว่าดีไซน์มันค่อนข้างจะลงตัวมากเลย เราก็จะมาวาดกันครับ โดยการขึ้นโครงหัวเป็นกลมๆนะครับ แล้วก็มีเส้นแบ่งครึ่งนะครับแบบนี้เลย แล้วก็ตามไปด้วยปากสี่เหลี่ยมๆอย่างนั้นนะครับ มันเป็นปากยื่นนะครับ จากนั้นที่เห็นอยู่นี่คือทรงกระบอกนะครับ เป็นเหมือนคล้ายๆคาบบ้องไม้ไผ่นะครับ เหมือนกับเนซุโกะที่มันคาบไม้ไผ่เลย เปียบเลยครับแบบนี้เลย แล้วนี่คือมันปากมันยื่นนะครับ เพื่อมารองรับคาบไม้ไผ่อันนี้ และนี่คือเอกลักษณ์ของซาคุทูนะครับ นั่นคือตรงตามันจะเป็นตาเดียวนะครับ นี่ตรงนี้เป็นร่องมันนะครับ ร่องที่ตรงนี้ข้างในก็จะเป็นลูกตา นี่แบบนี้เลยนะครับ ซาคุทูนี่ก็เป็นหุ่นทหารลูกกระจอกนะครับของกองทัพซีออนนะครับ ซึ่งค่อนข้างจะมีโดดเด่นนะครับ ด้วยโดดเด่นด้วยรูปลักษณ์ด้วยสีสันนะครับ มันทำให้ดูแล้วรู้สึกมันมีมนต์ขลังนะครับมันดูแล้วมันแบบสมกับเป็นหุ่นรบนะเป็นหุ่นทหารรบ นี่ฉะนั้นนี่ถ้าวาดกันดั้มนี่จะขาดตัวนี้ไปไม่ได้เลยนะครับ แล้วต้องเป็นซาคุรุ่นทูด้วยนะครับซาคุทู นี่ครับประมาณนี้เลย นี่ ตรงนี้มันก็จะเป็นสายอะไรไม่รู้สักอย่างนะครับ <laughs> นี่ มันจะมาครอบตรงไอ้บ้องไม้ไผ่นี่ผมจะขีดให้มันชัดๆเลยนะครับนี่ การวาดหุ่นนี่เราไม่จำเป็นจะต้องไปรีบร้อนนะครับ หรือเราไม่จำเป็นต้องใช้ไม้บรรทัดนะครับ เราก็ค่อยขีดไปทีละเส้นทีละเส้นนะครับ สำหรับใครที่พยายามจะวาดหุ่นยนต์นะครับ แล้วก็วาดได้สามารถวาดได้ทั้งตัวแล้วสำเร็จนะครับ จะสวยไม่สวยช่างมันนะครับ แต่เป็นการบ่งบอกได้เลยว่า เราเนี่ยเป็นคนที่มีความอดทนสูงนะครับ <laughs> เพราะการวาดหุ่นยนต์นี่เป็นอะไรที่ วาดแล้วก็หัวร้อนนะครับ <laughs> เพราะว่าการวาดทรงของหุ่นยนต์เนี่ยมันเป็นอะไรที่ค่อนข้างจะซับซ้อนซ่อนเงื่อนนะครับเต็มไปหมดเลย และนี่คือโครงนะครับนี่โครงอนาโตมีผมก็จะใช้เป็นกล่องนะครับสี่เหลี่ยมๆอย่างเดียวเลย นี่ผมอาจจะไม่มีการขึ้นโครงที่ค่อนข้างจะถูกแบบถูกระเบียบเท่าไหร่นะเพราะว่าผมก็ไม่รู้จะต้องวาดยังไงนะครับ <laughs> ฉะนั้นเราก็ขึ้นโครงเป็นกล่องๆเรียงกันเป็นชั้นๆอย่างนี้เลยครับนี่ก็คือกล่องตรงช่วงขาแล้วนี่ขาท่อนล่างแบบนี้เลยครับกล่องใหญ่ๆแล้วก็เท้านะครับ นี่ การที่ผมต้องมากะอนาโตมีนะเพื่อให้มันพอดีกับกระดาษ A4 นะเพราะว่าผมจะวาดให้มันเต็มตัวนั่นเองนี่ผมไม่ค่อยจะชอบวาดที่มันแบบเห็นแค่หัวหรือช่วงหน้าอกนะครับ เพราะว่าผมชอบวาดให้มันเต็มตัวมากกว่านะครับเพราะมันท้าทายแล้วก็วาดยากกว่าเยอะนะครับ <laughs> ผมชอบอะไรที่วาดให้มันท้าทายนั่นเอง แล้วนี่คือช่วงแขนนะครับนี่ก็วาดง่ายๆไปก่อนนะครับกากาไปก่อน สำหรับที่ใครจะเพิ่งเริ่มมาหัดวาดหุ่นยนต์นะครับผมก็แนะนำเลยนะครับเหมือนกับคนเป๊ะเลยนะพยายามจะวาดให้มันยืนตรงๆเคารพธงชาตินะครับ <laughs> ส่วนหุ่นยนต์น่ะเราควรจะวาดหน้าตรงๆแล้วก็ตัวเอียงๆไปทางซ้ายหรือขวามือเราเล็กน้อยก็พอนะแบบนี้นะผมวาดแบบเอียงไปทางซ้ายมือเล็กน้อย เพื่อให้มันดูเห็นถึงมุมเหลี่ยมของมันง่ายๆนะครับแล้วเป็นการเสริมสร้างจินตนาการเวลาเราวาดพวกเหลี่ยมมุมต่างๆนั่นเองครับเป็นการเปิดโลกเลยอ่ะเป็นการเปิดกะลาที่เราวาดแต่คนอย่างเดียวนะครับ เพื่อให้รู้ว่าหุ่นยนต์มันวาดยังไงนะครับหากเราวาดหุ่นยนต์ได้สิ่งของที่เป็นเหลี่ยมๆต่างๆทั้งหลายแหล่หรือเป็นหัวมุมเป็นมุมอะไรพวกนี้เราจะวาดได้โดยที่ไม่ยากนั่นเอง ส่วนนี้ก็คือปืนไรเฟิลนะครับ ปืนไรเฟิลของซาคุมันก็ มีลักษณะเอกลักษณ์เป็นทรงกลมแบบนี้นะครับ แล้วก็เป็นแท่งๆยาวมาเลย นี่ ส่วนตรงนี้วาดยังไงครับผมก็ต่อมั่วนะครับ <laughs> นี่ขีดๆเหลี่ยมๆต่อๆกันมาเลย นี่ครับ ลองดูครับว่าตรงนี้ควรจะเป็นแบบประมาณไหนนี่ขีดมาอย่างนี้แล้วตรงนี้ก็เป็นสายคัดมานี่ถึงแบบนี้เลยนะครับฟึบ เนี่ยวาดง่ายๆรายละเอียดเราไม่จำเป็นจะต้องไปใส่ให้มันเต็มให้มันเยอะอะไรเท่าไหร่นะเพราะว่ามันเป็นรายละเอียดปลีกย่อยซึ่งเรายังไม่จำเป็นต้องเน้นนะครับสำหรับการฝึกนี่เราก็แค่ ฝึกโครงให้มันดูสวยให้มันออกมาดูแล้วดูได้ดูเป็นหุ่นยนต์ก็พอแล้วนะรายละเอียดมันเติมกันได้นะครับแต่โครงนี่ต่างหากครับที่เราต้องฝึก แล้วนี่ครับส่วนช่วงท้องส่วนช่วงหน้าอกมันจะยื่นออกมาอย่างนี้นะครับนี่มันจะเป็นหัวมันจะเป็นมุมหักมุมแบบนี้ นี่ การที่ผมจะต้องมาวาดหุ่นยนต์ให้มันเอียงมาทางด้านซ้ายมือของผมเล็กน้อยเนี่ยมันจะทำให้ดูเห็นถึงมุมอะไรที่มันมีเหลี่ยมมุมอะไรประมาณนี้นะครับเราก็จะนึกถึงทรงกล่องทรงอะไร มันจะทำให้เรา ภาพของเรานี่จากที่เหมือนดูไม่ใช่หุ่นมันจะดูเป็นหุ่นมากขึ้นนะเพราะว่ามันมีเหลี่ยมมุมนั่นเอง ฉะนั้นเวลาเราฝึกวาดเราต้องฝึกวาดแบบนี้นะครับถึงมันจะอาจจะวาดยากหน่อยแต่เราก็ต้องพยายามนิดนึงนะครับ หากเราวาดได้แล้วนี่ก็กล้ารับประกันเลยนะว่าน่าจะเป็นคนที่มีนิสัยที่ เป็นคนอดทนสูงเลยนะครับ แล้วก็หัวร้อนก็น่าจะยากนะครับ <laughs> แล้วเราก็ยากที่จะเป็นพวกสมาธิสั้นนะครับ เพราะว่าการวาดหุ่นยนต์เนี่ยถ้าสมาธิสั้นเนี่ยมันยากมากเลยนะครับที่จะวาดได้นะครับเพราะว่าหุ่นยนต์เนี่ยมันเป็นอะไรที่เขาเรียกว่า มันต้องใช้จิตวิญญาณเหล็กไหล ใช้ประสบการณ์ ใช้การร่างโครงที่ค่อนข้างจะดีระดับหนึ่งนะครับ แล้วก็สามารถจินตนาการถึงภาพที่เป็นทรงกล่องทรงมิติ 3D นะครับมันถึงจะพอวาดได้ระดับหนึ่งนะครับ <laughs> สำหรับผมนี่ผมก็ยัง พอมองออกระดับหนึ่งนะครับไม่ได้ถือว่าวาดที่จะวาดเก่งมากนะครับ โดยส่วนใหญ่ที่เห็นอยู่นี่บางมุมบางโค้งผมก็มั่วนะบางเหลี่ยมผมก็มึนเหมือนกันนะครับ <laughs> ไม่ใช่ว่าสามารถที่จะมองออกได้ทุกมุมนะครับแล้วตรงนี้ก็เป็นสายคล้องตรงเอวมันนะครับอารมณ์ก็นึกถึงสายเข็มขัดนะครับ แล้วนี่ก็เป็นเหลี่ยมมุมของช่วงอกนะครับนี่ตรงนี้ก็จะเป็นช่วงข้อต่อ เนี่ยประมาณนี้นะครับ เวลาวาดไปนึกถึงเหลี่ยมมุมไปนึกถึงสิ่งที่มันเป็นทรงง่ายๆ อย่างพวกสี่เหลี่ยมสามเหลี่ยมอะไรประมาณนี้ หรือของใช้ส่วนตัวที่เราเห็นบ่อยๆนะครับถ้าเรานึกออกเนี่ยมันก็จะสามารถทำให้เราจินตนาการได้แล้วเราก็จะวาดได้ง่ายขึ้นครับอย่างตรงนี้ครับตรงนี้ก็เป็นข้อต่อนะเป็นสายอะไรสักอย่างแล้วก็ต่อกันเป็นทอดๆอย่างนี้นะครับเนี่ยพอเรารู้แล้วมันก็ง่ายแล้วนี่ประมาณนี้เลยนะครับเนี่ย ร่างโครงมาเป็นท่อนเหมือนเส้นก๋วยเตี๋ยวเหมือนหลอดเหมือนอะไรก็แล้วแต่ที่เราจะนึกออกนะครับจากนั้นเราก็เติมบ้อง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 เข้าไปนี่อารมณ์ประมาณนี้เลยครับถ้านึกถึงภาพก็นึกถึงถ้าใครเคยต่อพลาโมนะกันพาอะไรพวกนี้นะพลาสติกโมเดลอะไรเงี้ย เราก็จะนึกถึงแล้วเวลาวาดรูปก็คล้ายกันเลยนะครับก็คือวาดต่อๆเป็นช่อนๆขั้นเป็นขั้นๆเป็นรูปทรงทีละทรงนะประมาณนี้เลย โดยอาศัยหลักเกณฑ์ในการดู anatomy ที่เราร่างคร่าวๆก่อนนะที่เราเป็นวาดที่ผมวาดเป็นสี่เหลี่ยมๆแล้วนี่หลังจากนั้นเราผมก็วาดกระโปรงนะครับนี่กระโปรงด้าน หน้านะครับตรงกลางนี่ เนี่ยก็นึกถึงเหลี่ยมมุมที่ออกจะเป็นสามเหลี่ยมหน่อยๆโค้งๆมนๆอย่างนี้นะครับมันจะยื่นออกมาเป็นตรงกลางเป้าเลย แล้วก็มีเหลี่ยมมุมสักนิดนึงให้มันยื่นมาดูสวยงามนะครับ ให้มันดูเพิ่มมามีอีกชั้นหนึ่งเหมือนมีตึกเพิ่มมาอีกตึกหนึ่งอะไรประมาณนี้นะเนี่ยให้นึกประมาณนี้ไปนะมันจะง่ายครับต่อการวาด อย่าไปนึกเป็นพวกแบบรายละเอียด detail นะไม่งั้นเดี๋ยวจะงง ให้เราเป็นนึกเป็นรูปทรงนะรูปทรงสี่เหลี่ยมสามเหลี่ยมอะไรประมาณนี้มีมุมมุมหน่อย เนี่ย หลังจากนั้นเราก็ต้องวาดเป็นกระโปรงนะครับ ตัวซาคุทูนี่มันก็ มีแพ็คตรงเอวเป็นกระโปรงเหมือนกันนะครับ นี่กระโปรงก็กระโปรงง่ายๆอย่างนี้เลย แล้วก็แค่สังเกตกระโปรงด้านซ้ายด้านขวานะครับวาดให้มันประมาณเท่าๆกันนะครับ <laughs> อย่าเบี้ยวไปเบี้ยวมาเดี๋ยวมันจะเป็นกระโปรงไม่ค่อยสวย นี่ด้านข้าง นี่ก็ลองวาดดูนะครับ คือรายละเอียดปลีกย่อยจะผิดจะเผิดอะไรก็ช่างมันนะครับเราไม่ได้เน้นให้มันเหมือนที่เหมือนแบบหรือเหมือนลักษณะเท่าไหร่นะครับเราแค่จำรูปร่างที่มันเด่นชัดจุดเด่น หรือเรียกว่าจุดเด่น หรือเอกลักษณ์ของมันนะครับที่เวลามีใครมาดูปุ๊บมันก็จะรู้ทันทีว่าที่เราวาดอยู่คือตัวอะไรครับนั่นคือเราสำเร็จแล้วนะครับ ไม่ใช่ว่าเวลาเราวาดไปปุ๊บแล้วคนเขาดูไม่ออกว่าเราวาดตัวอะไรนะ <laughs> ยกเว้นคนที่ไม่เคยดูเรื่องนี้นะถ้าไม่ดูไม่รู้จักมันเป็นเรื่องปกตินะแต่ถ้าคนเคยดูแล้วมันดูไม่ออกว่าเราวาดตัวอะไรนี่ถือว่าเราพลาดนะครับ <laughs> นี่ สำหรับคนที่ไม่รู้จักกันดั้มก็อาจจะไม่รู้ว่าตัวนี้ตัวอะไรนะแต่สำหรับคนที่เป็นสาย real robot หุ่นยนต์กันดั้มนะเห็นผมวาดปุ๊บเสร็จแล้วผมวาดได้เหมือนเขาจะทักร้องทักเลยครับว่านี่คือซาคุนี่หว่าอะไรประมาณนี้ถือว่าผมวาดสำเร็จแล้วนะครับเนี่ยผมคิดแค่นี้เองแล้ว <laughs> วาดให้มันคล้ายที่สุดพอนะครับ ส่วนรายละเอียดนี่คือ ปลีกย่อยอะไรช่างมันนะเพราะว่าผมวาดไม่เหมือนหรอกเพราะว่าก็จำไม่ได้หมดหรอกครับเพราะว่าดีไซน์แต่ละดีไซน์มันเรียกว่าถือว่าเป็นเทคโนโลยีแล้วกันครับเทคโนโลยีในการผลิตหุ่นมาไม่เหมือนกันนะครับ <laughs> เพราะต่างคนต่างวาดนั่นเอง <laughs> เทคโนโลยีของผมก็มีประมาณนี้นะครับ นี่ตรงนี้คือช่วงโล่มันนะครับ มันจะเป็นเหมือนกับเกราะของหัวไหล่นะครับมันจะเหมือนเป็นโล่มาบังกระสุนเลยเนี่ยตรงนี้นะครับที่ผมดูแล้วมันเฟี้ยวดีนะมันเรียบง่ายนะมันเหมือนเป็นแผ่นโง่ๆมาวางแปะไว้ตรงหัวไหล่นะครับ แต่เวลามันออกมาดูแล้วมันดูเท่ดีนะครับแล้วมันติดอยู่แค่ข้างเดียวด้วยนะครับ นี่พอมันติดอยู่ข้างเดียวแล้วมันก็เฟี้ยวดี นี่แล้วตรงนี้ก็เป็นบั้นท้ายนะครับ บั้นท้ายปืนไรเฟิล ไม่ใช่พันท้ายนะบั้นท้าย <laughs> นี่ประมาณนี้นะโค้งๆนิดๆหน่อยๆแล้วตรงนี้ก็จะเป็นพวก รายละเอียดปีกย่อยนะครับซึ่งตรงนี้ก็บอกได้เลยว่าผมก็มึนๆมั่วๆนะครับไม่ต้องสนใจอะไรมาก เพราะว่ายังไงผมก็ต้องไปลงสีนะพอไปลงสีนี่ก็ไม่ต้องพูดเลยนะพวกอะไหล่เครื่องกลดูแล้วเหล็กๆไหลๆอะไรพวกนี้นะมันจะต้องสีประมาณสีดำๆนะครับ สีขึ้นสนิมสีดำๆเทาๆ silver มืดๆอะไรประมาณนี้นะครับฉะนั้นรายละเอียดนี่ก็คืออาจจะมองไม่เห็นอยู่แล้วนะครับมันก็เหมาะสำหรับที่เราจะฝึกปลือในการวาดรูปเลยนะครับ ก็คือไม่จำเป็นต้องวาดรายละเอียดอะไรที่มันสวยดีเด่นะครับนี่มือผมก็มั่วเลยนะครับมือผมนี่ก็ไม่ใช่มือหุ่นเลยนะครับ <laughs> แค่วาดนิ้วมือเหมือนนิ้วคนแล้วก็ขีดๆให้มันดูเป็นบ้องๆชัดๆก็พอแล้วนะครับอาจจะเติม detail หลอกตาไปนิดๆหน่อยๆก็พอ ให้มันดูเหมือนเป็นมือก็พอแล้ว เพื่อนๆลองสังเกตดูนะพอผมวาดเสร็จนะเพื่อนๆก็มีใครดูมือผมหรอก <laughs> ว่ามือผมนี่เป็นมือหุ่นหรือมืออะไร นี่ครับ เนี่ยแรกๆเวลาวาดผมก็วาดแบบนี้แหละครับเดี๋ยวหลังๆนี่ถ้าผมได้วาดบ่อยๆเนี่ยผมจะเข้าใจรูปทรงมันมากขึ้นนะครับรายละเอียดมันก็อาจจะเพิ่มพูนมากขึ้นเรื่อยๆนะเดี๋ยวมันก็จะกลายเป็นหุ่นยนต์ที่ดูเท่อีกทีในอนาคตนั่นเองนะครับตอนนี้ผมก็วาดแบบเด็กๆนะลวกๆไป เนี่ยตรงนี้เป็นปลายกระบอกปืนก็วาดไปครับนี่เป็นที่จุดยิงจุดอะไรก็ใส่ไปครับ มีน็อตมีไขควงมีอะไรเอาไอให้หมดเลยนะครับ นี่ ประมาณนี้นี่แค่นี้เราก็ได้ปืนไรเฟิลแบบง่ายๆละ นี่ตรงนี้อาจจะโค้งไม่โค้งก็ช่างมันนะเดี๋ยวไปตัดเส้นก็วาดให้มันกลมที่สุดก็พอแล้วโค้งๆดีๆสวยๆตอนนี้ก็คือลวกไปก่อนตรงนี้คือแขนนะครับ นี่ท่อนแขนข้างบนแล้วก็ท่อนล่าง ตรงนี้ก็จะเป็นช่วงข้อต่อนะครับ ข้อต่อเราก็อาจจะยังผมก็ยังอาจจะยังไม่ค่อยชินกับมุมเหลี่ยมนะครับคือยังนึกมุมเหลี่ยมสวยๆไม่ค่อยออกนะครับก็วาดไปก่อนนะครับให้มันดูเป็นข้อต่อก็พอแล้ว นี่ประมาณนี้ พยายามวาดหลอกตาไปก่อนนะครับ <laughs> นี่ความสวยผมก็ ไม่ค่อยมีเท่าไหร่นะครับอย่าไปใส่ใจ นี่ จริงๆการวาดหุ่นยนต์ก็เป็นการบ่งบอกเลยนะว่า มันเป็นการดูได้ง่ายๆเลยว่า เรามีพื้นฐานในการร่างรูปทรงได้ดีประมาณไหนนะครับ ตอนที่ผมวาด เริ่มวาดดูแบบไปวาดไปวาดไปวาดมาผมยังเหมือนกับแขนขาหลุดออกจากข้อต่อเลยนะ <laughs> นี่ขนาดวาดแล้วก็กะระยะนะยังหลุดเลยนะครับ การวาดหุ่นยนต์นี่มันต้องใช้จินตนาการแล้วก็ใช้เซนส์ระดับหนึ่งเลยนะครับ และนี่คือช่วงเกาะหัวไหล่นะครับ หัวไหล่ทางซ้ายก็จะมีเอกลักษณ์ที่ไม่เหมือนหัวไหล่ขวาที่เป็นแค่สี่เหลี่ยมโง่ๆนะครับแต่มันจะโค้งมนแล้วก็มีหนามด้วยเนี่ย บอกได้เลยว่ามันเท่ก็ตรงนี้แหละครับ <laughs> ตรงที่ซ้ายขวาเนี่ยดีไซน์มันไม่เหมือนกันนะครับ นี่ ผมชอบหุ่นพวกลูกกระจอกแบบซาคุเนี่ยนะครับ แล้วมันก็มีซาคุอีกรุ่นหนึ่งนะเป็นเขาเรียกว่าซาคุแฟนทอมนะครับ เป็นหุ่นลูกกระจอกจากเรื่องกันดั้มซีดนะครับอันนั้นก็สวยนะครับลักษณะก็เหมือนซาคุทูอันนี้เลยนะครับแต่ว่ามันค่อนข้างจะลกไปหน่อยนะเพราะว่าโอ้โหมันติดเกาะแบบหัวไหล่สองข้างเป็นปีกเลยนะครับ <laughs> มันสวยก็สวยนะแต่ว่ามันดูแล้วมันเวอร์ไปหน่อยครับไอซาคุทูเนี่ยมันดูค่อนข้างจะเป็นหุ่นสมจริงมากกว่านะครับเนี่ยผมรู้สึกว่ามันอันนี้มันก็เฟี้ยวแล้วนะไม่จำเป็นจะต้องมีอะไรเยอะๆนะครับ เนี่ยประมาณนี้ก็พอแล้ว นี่แล้วนี้ก็คือแขนนะครับ ช่วงแขนผมก็วาดให้มันแบบอาจจะดูไม่เป็นเหลี่ยมเท่าไหร่นะครับ ลักษณะการวาดก็คือวาดเป็นโค้งๆไปก็ได้แล้วหลังจากนั้นเราก็ค่อยหลอกตาโดยการวาดเป็น วาดเส้นให้มันขีดดูเหมือนเป็นเหลี่ยมนะจริงๆมันไม่เหลี่ยมนะครับ <laughs> ตรงนี้คือช่วงข้อศอกมันนะครับนี่เติมไปเนี่ยครับ แล้วตรงนี้ก็จะเป็นข้อต่อ นี่ครับ ไอช่วงบริเวณท่อนแขนท่อนบนกับท่อนล่างอาจจะดูเหมือนโค้งมนนะครับแต่ว่าเวลาเราวาดข้อต่อก็ให้มันดูเหมือนมีเหลี่ยมมุมนะครับ อารมณ์วาดให้ถึงจะเราจะไปใช้เส้นโค้งนะครับ แต่เวลาเราวาดเราก็วาดให้มันดูเหมือนมีเหลี่ยม แบบเหมือนกับมันมีมุมอ่ะต้องบอกว่ามันมีมุมครับวาดให้มันดูลักษณะเหมือนถึงแม้เราจะวาดโค้งเนี่ยต้องวาดให้ดูเหมือนมีมุมเนี่ยผมขีดลงมานะครับนี่คือเส้นมุมนะครับมันจะดูเหมือนเป็นเส้นมุมแล้วก็ขีดมา เห็นไหมมันจะมีลักษณะเหมือนเป็นมุมนะครับแค่นี้เราก็จะดูเหมือนเป็นกล่องเป็นหุ่นยนต์ละ มันเป็นเหมือนกับ อารมณ์นะผมคิดว่ามันเป็นเหมือนเส้นหลอกตาเรานะว่าให้เราดูลักษณะให้มันเป็นเหมือนมีมุมมีอะไรพวกนี้ พอมันดูแล้วมันจะดูเหมือนเป็นหุ่นยนต์เลยนะครับนี่โคตรเท่ นี่มือผมก็วาดมั่วๆไปก่อนนะผมก็ยังไม่รู้ว่าหุ่นยนต์ควรจะวาดมือรายละเอียดประมาณไหนนะครับแต่ว่า จะวาดละเอียดเยอะไปก็มันก็เสียเวลานะเพราะว่าพอไปลงสีก็มองไม่ค่อยเห็นอยู่ดีแล้วพอ ใครจะมาดูเขาก็ไม่ได้ดูกันตรงที่มือนะครับ <laughs> เขาจะดูตั้งแต่หัวกับช่วงบริเวณหน้าอกเท่านั้นเองนะครับแล้วก็ภาพโดยรวม ฉะนั้นรายละเอียดปลีกย่อยเราก็ไม่ต้องไปใส่ใจอะไรเท่าไหร่นะครับยิ่งเราฝึกวาดแล้วก็ไม่ต้องไปเน้นอะไรมันขนาดนั้นนะครับเราต้อง ขอจับจังหวะ ภาพโดยรวมให้ได้ก่อนนะครับถึงจะทำให้เราฝีมือพัฒนาได้รวดเร็วกว่านั่นเอง และนี่คือช่วง หัวเข่านะครับนี่หัวเข่าผมก็วาดเป็นอย่างนี้เลยนะหกเหลี่ยมแบบนี้เลยแล้วก็เนี่ยเติมเส้นเป็นมุมๆไป นี่ พอเราวาดรูปทรงง่ายๆแล้วก็แค่เติมเส้นที่เป็นให้มันลักษณะเหมือนเหลี่ยมมุมนะครับ ตรงนี้ก็เป็นรายละเอียดเล็กๆน้อยๆนะครับจะมีไม่มีแล้วแต่เรานะครับหรือจะมีมากก็จะเดินลายจะขีดลายให้มันจะขูดลายเจาะลายอะไรให้มันมากขึ้นดูมีดีเทลมากขึ้นก็แล้วแต่นะครับแต่ผมเอาประมาณนิดๆหน่อยๆพอ เนี่ยพอเป็นหอมปากหอมคอนะครับขีดสี่เหลี่ยมมาเงี้ย ส่วนขาของซาคุทูนี่ก็จะเป็นเอกลักษณ์เลยนะครับมันจะป้องๆนะครับถ้าเพื่อนๆรู้จักล็อกแมนก็ขาล็อกแมนเลยครับ <laughs> มันจะบวมๆอุ้มๆนะครับผมสังเกตหลายครั้งแล้วนะหุ่นยนต์ของญี่ปุ่นเนี่ยแขนกับขาเนี่ยมันจะมีลักษณะที่ค่อนข้างจะอ้วนบวมนะครับไม่รู้เป็นอะไรนะครับแต่มันจะเป็นอย่างนี้หมดเลยนะครับ <laughs> จะต้องอุ้มๆนะครับ นี่ ของหุ่นยนต์ของฝรั่งนี่ผมดูนะมันจะออกจะเป็นกล่องเหลี่ยมๆซะเยอะนะครับแต่ของญี่ปุ่นนี่จะอ้วนๆอุ้มๆเลยนะครับ นึกภาพง่ายสุดก็คือไอตัวล็อกแมนเนี่ยครับมันจะอ้วนๆนี่ขานะครับนี่คือช่วงขา นี่ ปึ๊บประมาณนี้ ผมอาจจะลากหลายเส้นนะให้เพื่อนๆเลือกเส้นเดียวนะครับเส้นที่สวยที่สุด <laughs> แล้วตรงนี้คือช่วงเท้านะครับเท้านี่ผมก็พยายามจะวาดให้มันเป็นดูเป็นเหลี่ยมมุมนะครับเนี่ยแบบนี้ครับขีดมาอย่างนี้เลยเนี่ยลากตามเลยนะครับง่ายๆ เวลานึกภาพวาดรองเท้านี่ก็นึกถึงรองเท้าแตะนะครับ หุ่นยนต์มันก็จะคล้ายๆกับรองเท้าแตะนะครับวาดง่ายกว่ารองเท้าแตะคือตรงมันไม่ต้องวาดนิ้วเท้านะครับ นี่แต่มันจะวาดเป็นเหลี่ยมมุมแทนเนี่ยเหลี่ยมๆสีขีด นี่แค่นี้เราก็ได้วาดเท้าเท่ๆแล้วนี่นะมันจะดูทรงพลังเลยนะเวลาเราเป็นเหลี่ยมๆนี่ผมอาจจะวาดไม่เหลี่ยมนะนี่ไม่ต้องใช้ไม้บรรทัดนะเดี๋ยวไปตัดเส้นก็ไปขีดให้มันเหลี่ยมอีกทีนี่โคตรสวยครับแบบนี้ โอเค นี่เราก็ได้ปอกขามาข้างแล้ว เกือบลืมครับตรงนี้มันจะต้องมีสายครับ นี่ห้ามลืมเลยนะครับจุดเด่นของซาคุทูก็จะต้องมีสายเป็นต่อๆเป็นท่อๆอย่างนี้นะครับ นี่ตรงขาก็มีด้วยนี่ค่อยๆไล่อย่างนี้เลยนะครับเรื่อยๆง่ายๆนี่จากนั้นแล้วก็วาดอีกข้างหนึ่ง นี่ผมก็ดูตามอนาโตมีที่ผมร่างไว้ก่อนคร่าวๆนะครับจากนั้นค่อยๆไปเติมรูปทรงพอเติมรูปทรงเสร็จก็ค่อยๆเติมรายละเอียดนี่วัดครับวัดระยะ เวลาเพื่อนๆจะวาดสองข้างก็ต้องพยายามวัดระยะสองข้างนะครับไม่ว่าจะวาดซ้ายก่อนหรือขวาก่อนนะครับ ไม่งั้นเดี๋ยวเราจะวาดขาเขอแขนอะไรจะไม่ค่อยเท่ากันนะครับ <laughs> จริงๆผมก็วาดไม่ค่อยเท่ากันเท่าไหร่นะครับแต่ว่าขอให้มันใกล้เคียงกันมากที่สุดก็พอนะครับ อย่าให้มันแบบ ห่างกันเกินไปจนดูน่าเกลียดนะครับ <laughs> เดี๋ยวคนเขาก็จับได้ว่าเราวาดไม่ค่อยดีนะครับฉะนั้นเราก็พยายามวาดให้มันดูหลอกตาให้ได้มากที่สุดนะครับหรือก็คือวาดแล้วเนียนนะครับ เหมือนจะสวยนะครับประมาณนี้เลยครับวาดเหมือนจะสวยแต่จริงๆก็ไม่ได้สวยเท่าไหร่นะครับแต่ว่าดูคร่าวๆแล้วมันสวยนะครับเราต้องทำแบบนี้ประจำนะฝึกให้มันเนี่ยครับเล็งครับเล็งก่อนประมาณนี้แล้วก็ขีด ผมอาจจะมีพื้นฐานการวาดหุ่นยนต์มาระดับหนึ่งแล้วนะครับ มันก็เลยจะวาดง่ายนะแล้วยิ่งวาดบ่อยๆนี่ไม่ต้องบอกเลยนะผมก็จะวาดสุดสัดส่วนรูปทรงอะไรมันจะดูดีขึ้นนะครับการกะระยะผมก็จะเริ่มแม่นขึ้นนั่นเอง นี่ พอวาดบ่อยๆมากๆเข้าแล้วนะครับบอกได้เลยนะครับ ต่อให้เป็นหุ่นยนต์นะครับหลังๆแบบก็ไม่จำเป็นต้องดูเลยนะครับ รายละเอียดมันก็จะจำเข้าสู่หัวเลยทันที นี่ผมเห็นคนที่วาดหุ่นยนต์เก่งๆก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับ เพราะว่าเครื่องกลโครงในอะไรก็จะลักษณะคล้ายๆกันนะครับ นี่ ประมาณนี้นี่ผมก็มั่วนะครับเดินลายเป็นการเดินลายมั่วๆเนี่ยประมาณนี้ครับมั่วๆขีดๆกลมๆสี่เหลี่ยม ยิ่งเติมเยอะ detail มันก็ยิ่งรายละเอียดแบบเข้าขั้นสุดนะครับแต่ผมก็ขอแบบนิดๆหน่อยๆพอหอมปากหอมคอหอมปากหอมคอนะครับ <laughs> เยอะเกินก็ขี้เกียจอีกครับก็ประมาณนี้พอแล้วโอ้ ตรงนี้ก็จะเป็นช่วงของข้อต่อเท้าแล้วนะครับ นี่คือช่วงข้อต่อมัน ตรงนี้เป็นปอกข้อต่อนะครับนี่เวลาวาดก็พยายามวาดให้เป็นเหลี่ยมมุมนะครับแรกๆอาจจะขึ้นโค้งมั่วๆมาก่อนเสร็จแล้วค่อยเหลานะครับ เป็นการเหลาเส้นนะครับให้เป็นรูปมุมรูปมุมมุมฉากมุมนู่นมุมนี่ให้ได้แล้วนี่ก็คือเท้า เวลาวาดเท้าเราก็นึกถึง รองเท้าแตะนะครับแล้วก็รองเท้าแตะมีเป็นกล่องเป็นมุม ประมาณนี้ แล้วก็ลากมาเชื่อมกัน นี่ง่ายๆเลยครับค่อยๆต่อประติดประต่อเหมือนจะต่อเลโก้อะไรประมาณนี้ต่อไปเรื่อยๆเลยครับ นี่แค่นี้เราก็ได้ขาละ โอเค ฟึบเติมละเอียดอย่าพึ่งครับเดี๋ยวลืม <laughs> นี่บางทีรายละเอียดมันเยอะเกินเราก็อาจจะพลั้งเผลอลืมเติมบางส่วนไปได้นะครับนี่มันก็มีท่อ ล่างโครงมาก่อนจากนั้นค่อยๆเติมเป็นบ้องๆนะครับมันจะสวยนะครับแล้วมันก็จะเรียงตามสายที่เราต้องการให้ไปด้วยนะครับนี่ โอเค นี่จัดทรงครับ ฟืบล่างไปเติมมาลืมรายละเอียดนิดๆหน่อยๆเติมไปให้มันเหมือนสองข้าง โคตรเท่ <laughs> เสร็จสักที พ่นสี light ochre ก่อนเพื่อปรับพื้นผิวของหุ่น Zaku II ให้เรียบเนียน ไล่ระดับเฉดเงาให้ metallic วิงวิงด้วย warm grey เว้นแสงเหลืองไว้นิดนึงจะได้ดูหลอกตาเงาสวย เทกระจาดสี yellow green ให้เคลือบผิว ตามภาพบอกเลยโคตรเมื่อย เสริมเกราะ metallic ด้วย warm grey รองพื้น อย่าลืม เว้นแสงขาวจะได้วิงวิง และเลง moss green ทับเขียวอีกเฉดให้จิตวิญญาณเหล็กไหลแข็งกร้าวสาด purple มั่วๆพอเป็นพิธี เว้นแสงขาวด้วยอย่าลืม ไม่ใช่ประหยัดสีนะ แต่มันจะดูเป็นสีเงา metallic แล้วพ่น silver grey ทับม่วงให้เงาว้าต่อสาย LED ให้สว่างด้วย hot pink ตรงนี้ติ๊กเกอร์ขาว ลายชื่อสกายใช้สีขาวตัดสีเขียวสวยชัดเจนดี นี่ก็ติ๊กเกอร์ ตาซีออนก็ลายขาวสวย ตรงนี้ก็ขาวเช่นกัน กระโปรงก็ใช้ลายสีขาวเหมาะดี ติ๊กเกอร์ตรงเกาะขาทั้งคู่ก็สีขาวดูแพง ตรงนี้ก็สีขาว สรุปก็คือประหยัดสีนี่แหละแจ่มสุด ใช้สีดำตัดเส้นแสงเงาให้ดูมีมนต์ขลัง ใช้มีดด้านทื่อ ขูดลายขนแมวเพิ่ม detail ให้สมจริง ดังผ่านสมรภูมิ มาโชกโชน หรือขีดแล้วเละก็ไม่รู้ <laughs> เฮ้ย สวยจริงแม่ปลาบูของฉัน